ค่ะพริกสวยงามมากเลยค่ะพริกบ้านหนองกี่นะคะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งแสบทั้งนัวเลยค่ะ
เป็นบักพริกกระป๋องนะชิดๆเห็นบ่อาจารย์
โอ้
มันสิเป็นบักพริกเขียวพริกสดเท่านี้ล่ะ ไปเข้าเครื่องบด อบแห้ง
ซุ่มนี่ว่ามันส่งออกนอกคือปีกายบ่
ส่งออกนอก
ส่งออกนอกเนาะ ออกมาเลเนาะ บ่ธรรมดาเลยนี่โกอินเตอร์เลยพริกบ้านเฮานี่พริกบ้านหนองกี ตำบลยางอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษว่าซั่น
ส่งนอกเลย
ส่งนอกนะครับบ่แม่นนอกเทศบาลครับ ประเทศนอกอีหลี มื้อนี้ได้จักกิโล
มื้อนี้ได้51
51กิโล
เออได้เงิน306 บาท
306 บาทเนาะ อันนี้
บ่ได้ย้อนปานใดคู่มือก้มย้อนอยู่ได้เศร้า
เป็นกระสอบหมากพริกพี่น้อง กระสอบหมากพริก หมากพริก พริกดิบ ของเอเล่อยู่เนี่ยว่ามันกระสอบเข่าพี่น้อง อันนี้เป็นรอบที่สองนะครับรอบแรกตอนเช้าเอาไปแล้ว600กิโลนะครับ อันนี้รอบบ่าย เป็นพริกสดนะครับจากสวนของ แม่ไม้บ้านหนองกีตำบลย่าง อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับปีที่แล้วเพิ่นปลูกพริกเงินล้าน แต่ปีนี้ปลูกพันธุ์ใหม่เพิ่นว่าเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพิ่นว่า เพิ่นปลูกพันธุ์อีหยังกันแน่ปีนี้นะครับ ครับนี่คือบรรยากาศภายในสวนพริกของเพิ่นนะครับ พื้นที่ตรงนี้กะประมาณ2ไร่นะครับ2ไร่ แต่กะบ่ได้ปลูกเต็มเบิดนะครับเหลือไว้สำหรับปลูกผัก ปลูกถั่วไว้กินนะครับ เมื่อนี้ดีนิดนึงครับมันบ่แดด มันอากาศ ร่มๆเพราะว่า เมื่อนี้ทางกรมอุตุนิยมเป็นพยากรณ์ว่าจะมีฝนนะครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วเจ้าเก่า สวนพริกเงินล้านเพิ่นปีกายก็มาถ่ายทำ ปีนี้ก็มาถ่ายทำอีก ปีกายนี่ ซื้อพริกก็เป็นซื้อว่าพริกพันเงินล้าน รายได้จากการขายพริกกะ แตะล้านคือกันเนาะก็เลยเอิ้นเพิ่นว่าสวนพริกเงินล้านมหกรรมเก็บพริกเงินล้านว่าซั่น ครับวันนี้ก็มีพี่น้องมาร่วม เก็บพริกนะครับ เก็บพริกด้วยกัน ประมาณ30คน
หน่วยมันเห็นบอก
30คนเอาไปแล้วรอบแรกแต่เช้า ตอนเช้าได้แล้ว600กิโล ตอนบ่ายนี่กับตอนเช้าอันไหนสิหลายกว่ากันที่เก็บได้พี่น้อง ตอนเช้า ตอนบ่ายหลายกว่าบ่ ตอนบ่ายหลายกว่าเนาะ พริกที่อยู่ใกล้ๆพี่น้องเห็นนะครับเพิ่นเก็บไปแล้วครับเหลือตั้งแต่ ต้นที่หน่วยที่มันยังอ่อนอยู่
เอาลงใส่กระเป๋าเลย
เออ
เอาลงใส่กระเป๋าเลย
เดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งตัวเพิ่นบ่ทันได้ เพิ่นกำลังใส่ถังเนาะเดี๋ยวหามุมเหมาะๆก่อนมันนี่เข้าไปบ่ได้ย่านเหยียบต้นพริกเพิ่น ไปคุยกับเจ้าของสวนเพิ่นก่อนจักแป๊บหนึ่ง ก่อนสิไปสัมภาษณ์พี่น้องเฮา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มารบกวนนิดนึงเก็บไปนำคุยไปนำเนาะ อันนี้คือแม่ไม้ หรือลูกชายเพิ่น ชื่อกายเพิ่นว่าแม่กายกับพ่อกายเนาะมื้อนี้พ่อกายบ่มา มื้อเช้านี้ได้แล้ว600กิโลว่าติ600กิโล ปีที่แล้วนะครับ มาถ่ายทำพริกเงินล้านปีกายนี่พันพริกเงินล้านเนาะ ปีนี้สั่งพันธุ์บ่ได้เพราะว่าลง YouTube แล้วคนไปแห่ซื้อพันธุ์เบิด นี่ลูกชายเพิ่นกำลังแบกมาโอ้ขยันแฮงแข็งแรงแฮง ปีนี้บ่ได้ปลูกพริกเงินล้านซื้อพริกพันธุ์หยัง
ที่นี่ซุปเปอร์ทันเลอร์
ซุปเปอร์คัลเลอร์
ซุปเปอร์ทันเลอร์
ซุปเปอร์คัลเลอร์
แล้วบ่ทันพี่กายเงินหลานเขาซื้อได้เบิด
เอาไปเบิดเนาะแต่ว่า เบิ่งจากปีที่แล้วกับปีนี้ต้นพริกแตกต่างกันแฮงเพราะว่าปีที่แล้วต้นพริกมันจะ ใบค่อนข้างจะดกแล้วก็ต่ำเนาะ แต่ปีนี้ต้นพริกมันสูง เบิ่งง่ายนะครับ ไหนพี่น้องเบิ่งทางนี้ ตอนนี้เพิ่นเก็บไปแล้วส่วนหนึ่งมันก็เลยบางๆไง อันนี้เป็นการเก็บเทื่อแรกเนาะ
เก็บเลย
เก็บเทื่อแรก ปกติแล้วตั้งแต่เริ่มปลูกจนฮอดมื้อเก็บเทื่อแรกนี่อายุประมาณจัก โดนปานใด
ก็ได้2 เดือน2 เดือน2 เดือน 2 เดือนสิ แล้วก็ <coughs> ปลูกวันที่วันนั้นพฤศจิกาวันที่ <coughs> 5วันที่6เนาะ
ที่5ที่6พฤศจิกา
เออมันก็มาแล้ววันที่10 15พฤศจิกา
เออ
ที่เขามาเก็บนี่มันก็ประมาณ2 เดือนกว่า
ใช้เวลาประมาณ
2 เดือนกว่า
10มื้อเนาะปลูกเนาะ ก็ประมาณ เดี๋ยวนี้มื้อนี้วันที่20มกรา21มกรา ก็ประมาณจัก
มันเก็บไว้อยู่
2 เดือน เก็บเทื่อแรก
3 เดือนแล้วมันได้เก็บเนาะ เร็วอยู่
2 เดือน ประมาณ2 เดือนก็ได้เก็บแล้วรอบแรก รอบแรกนี่ผลผลิตเป็นยังไงในปีนี้
ผลผลิตมันก็ว่า
บ่ได้เต็มที่เนาะถ้าเทียบกับพันธุ์ที่ปลูกปีที่แล้วเป็นยังไงต่างกันบ่
มัน <coughs> พี่ก้ายนี่ก็ตัวงามกันอยู่ๆกันนี่ล่ะ
พอๆกันเนาะแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่ามันจะเม็ดใหญ่
เป็นใหญ่มันก็เก็บง่าย
เก็บง่ายเพราะว่ามัน สั้นกุโดเกเดอยู่นี่ครับนี่ ใหญ่แห้งแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีน้ำหนัก พูดถึงราคาปีนี้เป็นไงเนี่ย
ปีนี้บ่ผ่าน
ปีนี้บ่ผ่าน <laughs> รอบแรกก็กิโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
รอบแรกมันโลละเดี๋ยวนี้เขาว่าจะใช้บ่ฮู้ราคาเขาบ่บอกบ่ได้ถาม
เออมื้อนี้บ่ได้สรุปราคาบ่ ยังบ่ได้สรุปราคา แต่ว่าสั่งไปแล้ว600กิโล อ๋อติโถมื้อนี้อย่างน้อยก็ได้ บ่ต่ำกว่าตันเนาะ รอบแรกได้พี่น้อง ปลูกแค่ประมาณไร่กว่าๆเกือบ2ไร่ที่ทั้งเบิดนี่2ไร่เพิ่นจงไว้ปลูกผักนิดเดียว ก็ที่นั่นที่เหลือก็คือเป็นพริกทั้งเบิด รอบแรกได้ประมาณตันหนึ่งปีที่แล้วนี่เก็บ4-5รอบรอบสุดท้ายได้ประมาณจักตันก็แม่ไม้ แม่ไก่4 ตัน 4 ตันกับ4,000 กิโลเนาะ บ่ธรรมดานะครับถ้าพริกมีราคาก็รายได้เป็นกอบเป็นกำอยู่ ปีที่แล้วปลูกเป็นพริกเงินล้านมันขึ้นอยู่กับราคาเนาะ ขึ้นอยู่กับราคา เป็นไงครับ <laughs> ดียาย <laughs> ได้จักกิโลแล้วมื้อนี้
บัวแล้วหูมาสวย
มาสายบ่
แม่มาสวย
เออเก็บแล้วบ่เก็บพริกนั่น
ว่าตาจะได้กี่ลูก ท่านหูใจ
<laughs> โอ้นี่มีแต่หน่วยใหญ่
นะ
สังเกตจังได๋หน่วยพอเก็บได้
ค่ะ
กับเก็บบ่ได้
หน่วยไหนมันจะได้
เอาเลือกเอาหน่วยใหญ่ก่อนเนาะ
หน่วยหน่อยเท่า
นั่นเบิ่งเพิ่นตะบัดมือบับบับบับ
มันหน่วยหน่อยหลายค่ะ
ปกตินี่เก็บได้สูงสุดมื้อละจักกิโลยาย
ยายก็เก็บ ยายเก็บไว้เดี๋ยวพี่
แต่ว่าเจ้าของสวนนี่เก็บสูงสุด เจ้าหลายเจ้าหน่อย
เจ้าของสวนนี่ว่าแหม
เนี่ย
ได้ประมาณจักกิโลสูงสุด ที่เฮ็ดทำสถิติได้หลายที่สุดนั่น
ที่ได้ขายที่สุด100กว่า105 กิโล
105 กิโลหุ่นมื้อหนึ่ง โอ้ ก็บ่ธรรมดาเนาะ บัดนี้จ้างเก็บนี่โลละจักบาท
จ้างเก็บโลละ6 บาท
โลละ6 บาทเนาะ6 บาทก็แล้วแต่ ราคา ที่เฮาขายเนาะถ้าขายแพงขึ้นก็ค่าเก็บก็
มันแพงขึ้น
แพงขึ้นสูงขึ้น เดี๋ยวเบิ่งพริกเพิ่นเทได้ โอ้มันมีสิบทั้งใต้บ่
อืม
โอ้ยเบิ่งคักๆเบิ่ง โอ้ยเป็นตาแสบเลยฮะ <laughs> เป็นตาแสบแฮง เบิ่งแต่ละพี่น้องโอ้ยพริกนะมันบ่แม่นหน่วยธรรมดาครับ มันยาวกว่านิ้วมือเฮา ยาวกว่านิ้วมือเฮา
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
นี่ยาวแฮงยาวแฮง นะครับใส่มือเบิ่งใส่นิ้วมือเบิ่ง พริกพันธุ์ Super Color เพิ่นว่า แสดงว่าเวลาสุกนี่สีสันมันคงจะ จวดจ้าดแฮง อันนี้เก็บพริกดิบ เก็บพริกดิบครับ อีก20 วันก็เก็บอีกหนึ่งรอบ รอบนี้เก็บมือเดียวแม่นบ่ รอบนี้เก็บวันเดียวก็ประมาณไม่ต่ำกว่า1 ตันตันกว่าๆละมั้งนี่ แต่ว่ารอบต่อไปก็ จะได้หลายกว่าเก่า
นี่หน่วยมันค่ะ ถุงยางน่ะหน่วยมัน
ใจ
นี่หน่วยมัน
เอาไปลองเบิ่ง
มึงจะมาบอกพี่
<laughs> มันใหญ่ใหญ่กว่านิ้วมือเฮาเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้ถ่ายภาพนิ่งแน่ถือไว้ดีๆก่อนเดี๋ยวกันเด้อ ซุ่มนี่ถ้าเฮาไปบ่มก็บ่สุกแม่นบ่จะต้องกินสดอย่างเดียวเนาะ
กินสดก็เพิ่นไปเฮ็ดน้ำพริกนี่ล่ะคือ
เฮ็ดน้ำพริกน้ำจิ้มเนาะ
ส่งออกก็ที่นี่ส่งออกได้อาจารย์ส่งออกประเทศนอก
โอ้เป็นหน้าที่ของผู้ซื้อเนาะ เออเฮานี่มีหน้าที่เก็บแม่เว้าถึก <laughs> เว้าถึกขนาดเลย
ฝรั่งเขาสิไปอบเป็นบักพริกกระป๋องนะชิดๆเห็นบ่อาจารย์
โอ้
มันสิเป็นบักพริกเขียวพริกสดเท่านี้ล่ะไปเข้าเครื่องบด อบแห้ง
ซุ่มนี่ว่ามันส่งออกนอกคือปีกายบ่
ส่งออกนอก
ส่งออกนอกเนาะ
ครับ
ปีกายว่าประเทศใดก็ประเทศมาเลเซียหรือไสก็
ไปมาเลย
ออกมาเลยออกอินโด
ออกมาเลยเนาะ บ่ธรรมดาเลยนี่โกอินเตอร์เลยพริกบ้านเฮานี่พริกบ้านหนองกี ตำบลยางอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษว่าซั่น
ส่งนอกเลย
ส่งนอกนะครับ
กล้องส่งนอก
บ่แม่นนอกเทศบาลครับ ประเทศนอกอีหลี นี่ตัวนี้บ่ทันได้เก็บเนาะนี่เนาะกำลังจุ่มกันมาอยู่
ไม่ได้หมู่เฮา
ดกเติบอันนี้รอบแรก รอบแรกอาจจะยังไม่เต็มที่ต้องประมาณรอบที่เท่าใดครับนี่มันจังสิเต็มที่ รอบสองรอบสามพุ่นแหล้วเนาะปกตินี่พริกเฮาปลูกเทื่อนึงนี่เก็บ ที่ว่าได้ผลผลิตเต็มที่นี่ประมาณจักรอบ
แล้วแต่สิ่งการดูแล
ขึ้นที่การดูแลเนาะแต่อย่างน้อยบ่ต่ำกว่า3ถึง4เทื่อแม่นบ่
หลายหาเทื่อก็ได้
4เทื่อ5เทื่อก็ได้แล้วแต่
บางทีที่มันขึ้นเต็มที่
แต่ส่วนใหญ่ราคามันตกแล้วเฮาก็ปล่อยถิ่มเนาะ
แต่ราคามันลงมันก็บ่มีอารมณ์สิเฮ็ด
เออ มันลงสุดๆบางทีโลละ4บาท5บาทค่าเก็บก็5บาทเลยพี่น้อง ก็ต้องถอยปล่อยไว้พี่น้องเพิ่นมาเก็บไปตากแห้ง ธรรมชาตินะครับใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยธรรมดานี่
ได้สารเคมีบ่
เออใส่แต่นาโนเรียยานาโน
คุมื้อนี่ส่วนใหญ่เขาก็เน้นทั้งชีวภาพแล้วล่ะบ่ได้ใส่สารเคมี
เท่าจักบาท
เป็นจังไดก็คือได้จุ่มกันเข้าจังซี่แหมโอ้มันสิแล้วหม่องนี่เนาะหม่องสุดท้ายเนาะ <laughs> หม่องสุดท้ายก็แล้วมาจุ่มกันตรงนี้ สมมติว่าพี่น้องเพิ่นมีการมีงานเพิ่นอยากได้พริกไปใส่ในการในงานแม่ไม้ขายบ่เพิ่นมาติดต่อที่สวนสมมติว่าเพิ่นอยากได้เพิ่นโทรมาประสานงานจังซี่นะ ได้อยู่เนาะหมายเลขโทรศัพท์เท่าใดถ้าเพิ่นสนใจติดต่อเกี่ยวกับพริกเฮา
098 917 8229
พี่น้องอยากได้พริกนะครับก็ติดต่อเข้ามาหรืออยากเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพริกถือว่าเป็นคนปลูกพริกมือหนึ่งของ พี่น้องทั้งบ้านหนองกีนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ปลูกพริกรายใหญ่อีกผู้หนึ่งนะครับก็ได้ผลผลิตปีหนึ่งปีที่แล้วนี่ได้ประมาณ10กว่าตันเนาะ พื้นที่2ไร่ครับได้10กว่าตันได้จักกิโลแล้วมื้อนี้
มื้อนี้80กว่ากิโล
เจ้าของผู้เดียวนั่น
เออ
โอ้บ่ธรรมดา80
มาแต่เด็กพุ่น
มาแต่เด็ก
เออ
<laughs> นี่กาวว่ากลางคืนก็มีคนมาเก็บบ่ไต่เก็บกลางคืน
มีเก็บกลางคืน
เออ
น้ำ
บ่แล้ว
อันนี้
บ่แล้วก็เลยมาเก็บใหม่
โอ้
มื้อเช้า
เอาถึงกลางคืนกลางเว้น
ครับ
อันนี้พ่อลุงตุกเพิ่นได้80กว่ากิโล <laughs> เอาขอบคุณหลายๆเก็บต่อ
ติดต่อผู้บ่าวมาเก็บซอยในเด้อค่ะกลางคืนนั่น
ว่าไดก็
หาผู้บ่าวมาเก็บบักพริกซอยในกลางคืนน่ะค่ะ
ห่วยก็ต้องบอกเบอร์เพิ่นแล้วเพิ่นจังสิติดต่อมาได้
เอาเบอร์กูเตี้ยสาม
เก็บกลางคืนกับกลางเว้นน่ะราคาอันเดียวกันอยู่บ่
อันเดียวกันอยู่ค่ะแต่กลางคืนมันบ่ฮ้อนค่ะ
โอ้กลางคืนมันบ่ฮ้อนเนาะ
ค่ะ
นึกว่าเก็บกลางคืนมันราคาอีกราคาหนึ่ง อันมือวางอันดับหนึ่งบ่มาบ่คุณตุกนั่น
คุณตูบ่มาค่ะไปมูน
ไปมูนไปหยัง
ไปเก็บบักพริก
โอ้เก็บปีคือการแยกทีมเนาะ
มาแต่
มือวางอันดับสองคุณแตง
อันนี้เพิ่นลูกเพิ่นป่วย
คุณแตงได้จักกิโลมื้อนี้
ประมาณ100นี่แหละค่ะ
100กิโลบ่ มือวางอันดับสองได้นี่แต่มือวางอันดับหนึ่งนี่100ขึ้น ไปอีกสวนหนึ่งอยู่ฟากมูลครับ หม่องมันสิแล้วบ่หม่องนี้
จุ่มกันแล้ว
เออ เอา อันนั้นก็ตัวมันอยู่ใกล้กัน มันก็ม่วนได้คุยกันเนาะ
ไปหดสวนก่อนเลย มันสิเหลือไว้พัน
ใส่เกาะ
บ่ บอกเจ้าของสวนมาเขียนชื่อให้
บ่ เขียนชื่อใส่สอบพริกบ่
ใส่สอบพริกตัวค่ะ ขึ้นไปมันก็สิบ่หลงกัน
มันจังบ่หลงกันเนาะ
มันหลาย
เบิ่งเพิ่นเท
มื้อนี้ได้สามสอบค่ะบ่ทันค่ำมา
สามสอบ
3 โมง
ประมาณจักกิโล
บ่ทันฮู้อยู่เด้อ ให้สั่งมาก่อน สิได้ 50 บ่เนาะ
สอบหนึ่งบ่ต่ำกว่า 20 กว่าเนาะ 20 ขึ้น
บ่ถึง บ่ถึงยังแค่กับ
บ่
16 17
บ่
ค่ะ
ได้สามสอบแล้วมื้อนี้ว่าแม่
จ้า จ้า บ่ทันค่ำได้สามสอบนี่แล้วแล้ว บักพริกนี่
แต่เพื่อจะค่ำ
เพิ่นอยู่
เพื่อจะค่ำก็จะได้หลายกว่านี้
จ้า มันแล้วแล้ว บ่ฮอดค่ำ
โอ้ เพิ่นมีถุงจังซี่เนาะ แต่ละคนเนาะ
จ้า มันจะง่าย มันจะเข้าไปเอาพริกจังบ่หัก
ใส่ถุง
ค่ะ ดู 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 พริกสวยไหมคะ พริกสวยงามมากเลยค่ะ พริกบ้านหนองกี่นะคะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งแสบทั้งนัวเลยค่ะ
นั่นเด้ อันแห้งเหื่อแตกเหื่อแตก
ครับ ตอนนี้ก็คงจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ พี่น้องเพิ่นกำลังเตรียมตัวกลับ ไปเช็คจำนวนพริกของเจ้าของ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็เขียนไว้กระสอบไผกระสอบมันครับ เขียนชื่อติดไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิได้น้อยได้หลายปานใด ได้ประมาณจักสอบรอบบ่าย เพราะรอบเช้านั้นรถมาขนไปแล้วเทื่อนึงได้ 600 กว่ากิโล ครับ นี่เป็นช่วงสุดท้ายเนาะ หลังจากที่พี่น้องเพิ่นเก็บพริกเสร็จเรียบร้อยก็มาร่วมกันครับ กำลังขึ้นตาชั่ง ในกระสอบพริกก็จะมีชื่อของเจ้าของผู้เพิ่นเก็บเรียงกันไล่สายนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าของเพิ่นกำลังสั่ง ปีนี้ราคาเก็บโลละจักบาท ค่าเก็บ 6 บาทเนาะ
คันจ้างโลละ 6 บาท ขายโลละ 18 บาทจ้า
ค่าเก็บโลละ 6 บาท ราคาขายโลละ 18 บาทเพิ่นว่า ประมาณนั้นนะครับ ราคาพริกปีนี้ดรอปลงแต่ต้นปีนะครับ มื้อนี้ได้จักกิโล
มื้อนี้ได้ 51
51 กิโล
เออ ได้เงิน 306 บาท
306 บาทเนาะ อันนี้
บ่ได้หย่อนปานใด คู่มื้อก้มหย่อนอยู่ได้ 20
<laughs> ได้จักกิโลมื้อนี้
58 ค่ะ
58 กิโล
ลบหน้าลบหลัง
เป็นเงินทั้งเบิดเท่าใด
จักบาทบ่ค่ะ หนูก็บ่ทันได้คิดอยู่
5 5 6 30 300 กว่าบาทเนาะ
ค่ะ
โอเค ถามพวกเก็บเกี่ยวหมากเนาะ มื้อนี้ได้ผู้ละจักบาทมื้อนี้
สาวแม่ฮ้างได้ 71 โลจ้า
71 กิโล
จ้า
ประกาศพร้อมว่าสาวแม่ฮ้าง
ประกาศพร้อมเด้อจ้า
7 7 6 เป็นเท่าไหร่ 7 6 42 400 กว่าพุ้นน่ะ
400 กว่า ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อ สิหาสู่กิน
แพงกว่าค่าแรงขั้นต่ำ <laughs> มีจังซั่นอีก
ผู้ใดอยากกินน้ำมาเด้อ สิหาเลี้ยง